วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องถึงเรื่องอาชีพนะคะ จะมีข้าราชการกับพนักงานเงินเดือนนะคะ ที่จะเอามาพูดในวันนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีอาชีพข้าราชการหรือพนักงานเงินเดือนนะคะ ถ้าต้องการออกรถมือสองนะคะ กับประเสริฐผลสกลนครนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีเครดิตดีรับรถไปเลยค่ะ ภายใน 5 นาทีนะคะ แล้วก็เอกสารที่ต้องใช้นะคะ แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ ก็ออกรถได้แล้วค่ะ รถดีรถสวยคุ้มค่าคุ้มราคาต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ขอบคุณค่ะ